สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า มื้อนี้หันมาเอาใบตองเฮ็ดบุญค่ะ รถกะยู้บ่ขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้ยู้รถแล้ว สะเปียทางเด้อ รถกระบะเด้อ รถกระบะ เล็ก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  กระบะไวขนาดไหน รถฟอร์จูเนอร์ไหน ต้องมีรถ รถอันแม่แต่จริง สะเปีย มอไซค์ มอไซค์ มีมอไซค์ ต้องอ้อนมานะ รถแม่ แม่ต้องรถ เจ้าบ่เอาเจ้าตุ๊ รถซ้ายขวา รถเอ็ดติดลมค่ะท่านผู้ชม ยู้บ่ได้ รถติดลม ลุย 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 รถติดลมค่ะท่านผู้ชม ได้ยู้เอาค่ะ เอาใบตองไอ้อันนั้นให้ไปกล้วย โอ้ย ลุย ลุย อ่ะ เปาะผ่าน เออ เฮ็ดบุญค่ะ เอาใบตองหันเต็มคันค่ะท่านผู้ชม หนักขนาด บุญใหญ่เลยเด้อบุญนี่ ปอ ใส่ใบตอง ปอ แม่นดงแจโรงซีใช่ฮะ ดงแจโรงซีโรงเรียนตัวฮะ อ๋อ ฮะ โอ้ เสมอยอะไรอีไม่ยี่บ่ โอ้ย ญาติที่ไหนเลย เออ เหมาะหมดเจ้าคนเหรอ ใหญ่คันหนึ่ง ถ้าไผนี่ เฮ็ดบุญนี่แจกข้าวไอ้พ่อเฒ่าอยู่บ้านอีกุดเฮาค่ะท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งใบตองนะคะนี่ เต็มคันรถค่ะ งานใหญ่ขนาดเด้องานนี่นะ ไทโซ่เฮาค่ะ ไทโซ่บ้านอีกุด ไปแล้ว ไปเตรียมตากใบตองแล้วค่ะท่านผู้ชม เพื่อลิเพื่อหยังกะพอแห้งอยู่ดอก เพื่อลิใบตองแล้วเขาพอแห้งอะเนาะ
พวกนอกเจอ
เออ ส่วนเปรียดในส่วนเปรียดเมื่อไหร่ยาย โอ้
อันนี้สิต้มให้หมู
มาไปเสมเอ้ยอะไรหนวมเปียอะไรมอนให้ไหนเนาะ แหน่ให้ปันเจ ให้ปันเจน เบะให้ปันเอ้ยหนวมเบะมอน อย่ากโรยีอะไรแบบเกนยีละ เออ สังเลยไม่โวตุ้ยนะสังไงยีนะ จ้า จูอร่อยดองตัวยายเอ้ย บ่ปลาไหลเปรียดจะใน ถ้าเจงในเบ็ดละล้นจะในก็เบิ้นเปรียดแน่แน่กดแทนไหนแม่จิบลุนเบลุนปลาไหลแต่ละจูจูจี
โอ้ เป๊ะเจอได้เอ้ย
เบ๊ะวางจีเด้อ
ขายของแล้ว
นี่นะคะ เบิ่งน้ำค่ะท่านผู้ชม โอ้ย แม่น้ำค่ะ สะพานอีกุดบ้านเฮานะคะนี่ พามาดามเพิ่นมาค่ะ มาแล้วก็สิไปกินหมากโมค่ะท่านผู้ชมเด้ หมากโมแม่นิวเยียร์ก็น่าจะกินฟรีบ่ซื้อหรอกค่ะ กินฟรี เขามีสวนหมากโม หมากโมที่แม่เพียวไปถ่ายมานั่นแหละค่ะ เบิ่งน้ำค่ะท่านผู้ชม น้ำหลาก น้ำแก่งค่ะ โอ้ย บรรยากาศบ้านเฮานะคะ ป่ากล้วย ทุ่งนาค่ะ น้ำพูดแล้วน้ำนี่ก็ไหลไปทางไอ้บ้านแม่เพียวพอละค่ะนี่ ไปโนนสะอาดพอละค่ะ ออกกุดแห่ ออกหนองกระโตก แม่น้ำเนี่ยค่ะ แหล่งหาปูหาปลาของชาวบ้านไทบ้านอีกุดกับบ้านกุสมานนะคะนี่ มันเป็นกึ่งระหว่างบ้านอีกุดแล้วก็บ้านกุสมานค่ะ มาหาปูหาปลา แล้วก็ยามนั่นก็เฮ็ดนาปังค่ะ แถวนี้สิเป็นนาปังหมดเลยนะคะนี่ จะทำนาปังหมดเลยค่ะ ตรงนี้สะพานนี่ สะพานบ้านอีกุด สะพานกุดแห่ นะคะ ท้องทุ่งบ้านเฮานะคะนี่ เส้นนี้ก็ไปเส้นบ้านอีกุดนะคะ อันนี้ก็มาแต่กุสมานค่ะ มากุสมานแล้วก็ไปบ้านอีกุดเฮานะคะ นี่ไปอีกุดทะลุโพนแพง หนองหอย โคกกลาง บ้านค้อนะคะ ไปเส้นนี้ได้หมดเลยค่ะนี่ บ้านค้อ บ้านใต้ แล้วก็โพนจาน โพนสวรรค์ค่ะ ไปเส้นนี้ได้หมดค่ะ ทะลุบ้านค้อ ศรีสงครามได้ค่ะ เส้นนี้นะคะ ไปหมด ไปฮอดศรีสงคราม ไปฮอดท่าอุเทนก็ไปได้ค่ะ มีทางลัดค่ะ ไปเส้นนี้ค่ะ ไปได้หมดเลยค่ะ นี่ท้องทุ่งบ้านเฮานะคะนี่ บรรยากาศดีมากค่ะ เมฆกะเป็นก้อนเป็นก้อนกะท้องฟ้าเปิดอยู่ค่ะ มื้อนี้สว่างอยู่ แต่กะภาคบ่ายบ่แน่ค่ะ ภาคบ่ายอาจสิฝนตก ช่วงเวลานักเรียนเลิกอาจจะฝนตกนะคะ นี่นะคะ นี่ เป็นเส้นลาดยางเลยค่ะ บ่ได้ดินแดงค่ะ เป็นลาดยางมะตอยนะคะ ทะลุถึงบ้านค้อเลยค่ะนี่ เจริญแล้วค่ะ บ้านแม่เพียวเจริญแล้ว นะคะนี่ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ปอจะมีเสียงเพลงสลามาท่านเตียงหน่อย ปอในเลยเรียดซอเจอแม่ไหน เออ ไปจะเติมนะของอะเมอะ
มาให้ปันตาเนาะ
ดอกเมนผูกมาให้ นี่ค่ะนี่ บ้าเครื่องเสียงงานแจกบ่นี่ อันยังปะเนอหะทะเลเตียงจะได้ฮะ
เป็นวันพุธฮะ
ปะเนอวันพุธ
เป็นวันเหรอ
วันอังคาร
พุธพฤหัสศุกร์อะไร วันศุกร์
กะว่าสิมาเบิ่งเขาตึกสะดุ้งกะบ่มีค่ะ น้ำบ่ท่วมถนน กูเทื่อแม่เพียวไปวัดมานั่นหั่น
ท่วม
ท่วมมาเลยถนนค่ะ ไปจะบ่ได้เส้นนี้ค่ะ แต่นี่ไม่มี แต่หน้าบ้านแม่นิวเยียร์หั่นน้ำเต็มเลยค่ะ น้ำแกง เดี๋ยวแม่เพียวจะพาไปชมอีกแหล่งหนึ่งหม่องหั่นค่ะ น้ำแกงอีหลี แกงถนนค่ะ ทางกุสุมาลย์น้ำแกงนะคะ เดี๋ยวนี้นะ แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียวชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดาม
เรื่องไล่มนต์เขาเปิด ไล่มนต์เขาเปิดโรงเรียน